อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้ที่วังน้ำเขียวยูเนสโกจัดอันดับให้เป็นแหล่งที่อากาศบริสุทธิ์โอโซนอันดับ เจ็ด ของโลก ที่เทอร่าคาเฟ่วังน้ำเขียว โอ้โห ร้านสวยมาก บรรยากาศดีมาก ไม่ต้องติดแอร์ เป็นแอร์ที่บริสุทธิ์จริง ๆ เครื่องดื่มต้องสั่งคือเทอร่าคอฟฟี่กับป๊อปคอร์นลาเต้เพราะกาแฟจะหอมกลิ่นดอกไม้มาก ๆ ตามด้วยเรื่องของขนมปังเบเกอรี่ เริ่มกันตั้งแต่ honey toast ขนมปังสไตล์ฝรั่งเศสทำเองใหม่ ๆ อีกหนึ่งขนมปังเป็นขนมปัง brioche choco bun ยิ่ง cheesy egg toast ใช้ brioche แล้วข้างใน stuffing ด้วยไข่กับชีสอร่อยมาก ตามคุณหรีดไปเลยครับ
อร่อยเลิศกับคุณหรีดที่วังน้ำเขียววันนี้ต้องที่เทอร่าคาเฟ่วังน้ำเขียว ไปคุยกับคุณพงจิรากัลยานิติพงษ์ไทยจ๋าสวัสดีนะจ๊ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ชื่นชมมากร้านเธอสวยมาก
ครับผม
ถ้ามาวังน้ำเขียวนี่ต้องแวะเลย แล้วเมื่อแวะแล้วทานอะไรดีครับพงษ์
จุดเด่นของเราจะมีอยู่ด้วยกัน สอง อย่างนะครับ ก็คือเรื่องวิวและบรรยากาศ แล้วก็ส่วนของขนมปังที่เป็น homemade ครับ เรามีคาเฟ่เป็นสไตล์ camping ครับ เราก็จะมีวิว
อ่า
เช่นวิวไร่สตรอเบอรี่ครับ แล้วก็วิวทุ่งหญ้าด้านข้างที่มองจากในร้านออกไปได้ ตัวอาคารครับเปิดโล่งนะครับ แล้วก็เชื่อมกับธรรมชาติครับ
เริ่มกันตั้งแต่เมนูที่เรารู้จัก honey toast
เป็นขนมปัง brioche สไตล์ฝรั่งเศสครับ เรามีการเพิ่มน้ำผึ้งแล้วก็ตัวเนยเข้าไปก่อนไปอบครับ ทานคู่กับวิปครีมจะอร่อยแล้วก็นุ่มละมุนมากครับ
เมนูที่สองจ้ะ
เป็น choco bun ครับ เป็นขนมปังสไตล์ญี่ปุ่นที่เราใส่ตัวโกโก้เข้าไปในตัวขนมปังครับ สอดไส้ด้วยนิวเทลล่าแล้วก็ตัววิปครีมครับ
อืม
ก็มี
ฟัง
สอง แบบ มีตัวที่เป็น
ค่ะ
bun แล้วก็ตัวที่เป็น loaf เมนูถัดไปนะครับ ก็จะเป็น toast and homemade jam นะครับ ตัว toast ตัวนี้ครับที่เราใส่น้ำผึ้งเพิ่มเติมลงไปในตัวขนมปังครับ ก็จะมีความหวานของน้ำผึ้งโดดออกมาครับ ในส่วนของแยมนะครับ ก็จะเป็นแยมจากสตรอเบอรี่ที่ไร่ครับ
จ้า
ไม่ใส่สารกันบูดสารกันเสีย ไม่ได้แต่งสีเลยครับ
อืม
ความหวานหรือความอะไรเงี้ยมาจากตัวผลไม้เลยครับ
หรีดแนะนำเมนูนี้จ้ะ
Cheesy egg toast นะครับ เป็นขนมปังที่เน้นนมเนยไข่ครับ แล้วก็มีไส้ที่เป็นตัวไข่คนกับชีส เป็นในรูปแบบของขนมปังแซนด์วิชครับ ทานคู่กับผักสดที่เป็นผักไฮโดรโปนิกของวังน้ำเขียวเลยครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น garlic cream cheese bread นะครับ เป็นขนมปังกระเทียมสอดไส้ด้วยครีมชีสที่เราทำเองเลยครับ ก็ตัวเครื่องดื่มของเราเป็นเทอร่าคอฟฟี่ครับ เป็นกาแฟ house blend ครับ เราใส่กลิ่นของดอกไม้เพิ่มเติมลงไป แล้วก็เรามีเพิ่มตัวดาโกน่าที่อยู่ด้านบน ส่วนตัวนี้นะครับก็จะเป็นป๊อปคอร์นลาเต้ครับ ท็อปปิ้งด้วยป๊อปคอร์นด้านบน
มาที่เทอร่าคาเฟ่วังน้ำเขียววันนี้หรีดขอการันตีให้เป็นอร่อยเลิศค่ะ
เลิศครับ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่เทอร่าคาเฟ่วังน้ำเขียว ตั้งอยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาอำเภอวังน้ำเขียว ร้านอยู่ก่อนถึงตลาดไทยสามัคคี ติดกับไร่สตรอเบอรี่ล้านวิว ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาด ได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้ ก็ได้รับการการันตีจากคุณหรีดไปเลยครับ โปรแรงอร่อยเลิศกับ เอ ไอ เอส
อร่อยเลิศกับคุณหรีดและ เอ ไอ เอส จะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าค่ะ ที่เทอร่าคาเฟ่วังน้ำเขียว มีสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้า เอ ไอ เอส อะไรจ๊ะ
ครับผมสำหรับลูกค้า เอ เอส นะครับรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อรับประทานที่ร้านหรือสั่งกลับบ้านนะครับตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ
กลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีดูทีวีกด สามสิบสาม ดูมือถือกด สาม plus ลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ
สวัสดีครับ
อร่อยเลิศกับผลิตลี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังต้องกินค่ะ